หาแล้วฮะว่าอยากได้
เออ
<laughs> ครับผม
อ่า อ่า
ช่วงนี้ออกงานบ่อยเนอะ
เออ
ออกงานคู่กันบ่อย
ช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ออกงานนิดนึง
จริงๆก็มีงานติดต่อมานานแล้วนะนานแล้วนานแล้ว
เป็นงานที่รับ ใช่งานที่รับไว้นานแล้วเหมือนกัน
อืมเอออย่างล่าสุดก็ไปเที่ยวกันมา
นั่นเลย
ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะทริปนี้
เป็นไง
ก็
ก็จริงๆเราไปทำงานนะเพราะ
ไปดูงานเนาะ
เออ
เราก็ไปดูรีสอร์ทเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าถือโอกาสก็พาลูกไปด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็อยากให้ลูกได้ไปอยู่กับธรรมชาติเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
ก็ถ้ามีโอกาสพาลูกไปไหนก็จะพาไปตลอด
ค่ะมีคนแซวบอกว่าเป็นทริปพักใจ
อุ้ยไม่ได้พักใจแล้วค่ะไปทำงานจริงเพราะต้องไปประชุมต้องอะไรหลายอย่างเราไปเข้าหน้าไฮแล้วเนาะเราก็ต้องไปดูแลธุรกิจนิดนึง
เอ้ยไม่ได้พักใจ ครับ ใช่ ครับภูริปายวิลล่าครับหน้าฝนสวย
เออ
เอ
ใช่
มากๆครับ
เป็นไงบ้างฮะที่โน่นปลายที่
อ
<laughs> อากาศดีค่ะอากาศดีมากเขียวน่า
ปลาย เออ
ค่ะ
เที่ยวค่ะ
ครับ
ลิชาก็มีความสุข
อากาศเย็นสบาย
เออ
เออ
เย็น
ลูกค้าเยอะไหมฮะ
พี่แอน พี่แอนดูในคอมเมนต์บ้างไหมคะจะมีแบบแฮชแท็กทีมแม่แอนทีมอะไรเออ
ก็มีบ้างค่ะ
ค่ะ
ก็ค่ะ
เออ
แต่ใน
ไม่ต้องทีมใครหรอกค่ะเราไม่ได้เป็นทีมใคร
เออ
แคปชั่นในจีบอกว่าหนีร้อนเมืองกรุงไป
ก็มันร้อนอ่ะกรุงเทพอากาศมันไม่ดีที่นู่น
เออ
เออ
บรรยากาศดีเราก็แต่อย่างที่บอกคือจริงๆไปตั้งใจมาเป็นจังหวะที่เราต้องวางแผนแล้วก็ไปทำงานด้วยอะค่ะไปดูงานเขาจะมีวิลล่าสร้างใหม่อะไรใหม่ด้วยก็เลยต้องไปดูงาน
เออ
ครับ
นะคะ
ไม่ได้หนีร้อนจากอะไรตรงนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออไม่ได้มีประเด็นร้อนอะไรต้องหนีใช่ไหมคะ
กับ เออ
ไม่มีค่ะ
กับประเด็นก่อนหน้านั้นละแอนถามตรงๆเลย
ค่ะ ค่ะว่า
หลังจากคุณกึ้งก็ออกมาสัมภาษณ์ว่าเออเขาอยากให้เรามาขอโทษเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ค่ะก็อันนี้นะคะต้องบอกว่าแอนก็ยังยืนยันตามความรู้สึกเดิมนะคะที่เราได้พูดไปเพียงแต่ว่าการที่เราออกมาพูดเนี่ยเราก็ คือว่าอะไรเรารักเพื่อนอะเนาะเราก็เห็นเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บ
อืม ค่ะ
ทีนี้ บางคำถ้อยคำบางคำที่เราพูดออกไปเนี่ย อาจจะแรงไปนิดนึง
อืม
อาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจใครบางคนนะคะ
อืม
ซึ่ง ก็ในเมื่อ เขาอยากจะให้เราขอโทษผ่านสื่อนะคะ
อืม
แอนก็รู้สึกว่า ก็ขอโทษนะคะสำหรับถ้อยคำบางคำ
ค่ะ
ที่เขารู้สึกว่าแรงเกินไป
ค่ะ
นะคะแต่แอนต้องยืนยันตามเดิมนะคะว่าก็ เพื่อเราก็ไม่ได้ผิดจริงๆนะคะก็
อืม พี่แอน พี่บุญไม่พี่กึ้งเขาบอกว่าจริงๆเราแบบมีการส่งข้อความไปขอโทษอะไรเงี้ยอืม
ติดต่อไป
ถ้าเอา ถ้าก็ค่ะแต่ว่าก็คือ เรามีคนกลางอะนะคะที่เหมือน ก็ส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม
เขาก็ไม่พอใจ
อืม
ประมาณหนึ่งอะนะคะเราก็มีความสัมพันธ์ประมาณหนึ่งกับครอบครัวทางน้องสาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ได้โทรไป คุยกับทางน้องอะนะคะว่าก็ขอโทษเป็นการส่วนตัวว่า
อืม
ขอโทษทำอาจจะพูดใช้คำที่รุนแรง
อืม
นะคะเราก็ รู้สึกว่าโอเคในเมื่อเราได้รับข่าวสารว่าเขาก็ไม่พอใจเขาเสียความรู้สึกเราก็เลยรู้สึกว่า เราทำไปแล้วเราพูดไปแล้วเราก็ต้อง รับผิดชอบในสิ่งที่เราทำ
อืม
เราอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดเขาอาจจะมีอะไรอยากชี้แจง เราก็เลยอยากจะคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว
อืมทางเขาว่าไงบ้างคะหลังจากที่เรา
ได้คุยยังครับพี่
อ๋อ
ขอโทษไปแล้ว
ไม่ค่ะก็คงไม่เป็นไรถือว่าเราได้พูดไปหมดแล้วอะค่ะก็วันนี้ก็เพื่อความแฟร์แล้วก็ความชัดเจนก็ได้มีโอกาสมาเจอพี่ๆผ่านสื่อนะคะก็
อืม
ขอโทษค่ะ
แต่
อืม
กับคำพูด
ที่พี่แอนโทรไปคือเขาได้โทรกลับหรือได้คุยยังครับ
ไม่ได้คุยค่ะไม่ได้รับไม่ได้อ่าน
หลัง
แต่อย่าง
ค่ะ
จากนี้จะมีโอกาสได้เคลียร์กันไหมคะ
เมื่อกี้แอนบอกว่าอยากจะคุยโดยการส่วนตัวได้มีการ
ไม่แล้วค่ะก็ตอนนี้ถือว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าสมควรที่จะทำ
อืม
ณตอนนั้นและวันนี้
อืม
อืม
ก็ น่า ที่จะโอเค
อืมคิดว่าจะมีการนัดเจอกันเพื่อแบบคุย
อืม
ไม่เจอค่ะไม่จำเป็นค่ะ
อืม หลังจาก
ไม่จำเป็นแอนพูดแล้วนะคะว่าทุกอย่างที่แอนพูดมาจากความรู้สึก
อืม
และความ เรารู้สึกแบบนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเราห้ามความรู้สึกเราไม่ได้
อืม
นะคะก็
หลังจากพี่แอนครับหลังจากตอนที่พี่กึ้งให้สัมภาษณ์ไปมันมี feedback ยังไงกลับมาหาเราบ้าง
ไม่สนใจเราเลี้ยงลูกอยู่เราไม่มีเวลามานั่งว่าจะเป็นยังไงเราก็อยู่กับ moment เรามีลูกเล็กกันเนาะเราก็ต้องเอาทุกอย่างเอาพลังงานเอาทุกอย่างไปเลี้ยงลูกดีกว่า
คือผมสงสารคุณแอนนะครับคือเขาก็ต้องเหนื่อยเลี้ยงลูกแล้วก็ต้องมานั่งถ้ามีเรื่องราวที่มารบกวนจิตใจเขาเนี่ยตอนเลี้ยงลูกเนี่ยผมรู้สึกว่าสงสารเขาอยากให้เขาทุ่มเทกับการเลี้ยงลูกมากตอนนี้เพราะว่าเราอยากมีจิตใจที่สดใสร่าเริงในการอยู่กับลูกเราอะไรเงี้ยครับฉะนั้นตอนที่เราไปอยู่ปายเนี่ยเราก็พยายามที่จะไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไร
อืม
ปิดทุกอย่าง
แล้วเราก็จะเลี้ยงลูกของเราไป
เออ
ครับ
เหมือนมันมีข่าวมาบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่น่าออกมาพูดแทนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าโกรธขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อย่างที่บอกค่ะมันก็คือเพื่อนเนาะ
อืม
แอนคะแต่ว่าบางข่าวก็บอกว่าฝ่ายเพื่อนเราก็เหมือนมีเป็นส่วนมีความผิดมา
ได้คุยกับเพื่อนไหมฮะหลังจากนี้
อันนี้ไม่รู้ค่ะอันนี้เราเอาจากข้อมูลที่เราได้รับรู้และความรู้สึกของเรานะคะ
เออ
อืมได้คุยกับเจนนี่ไหม
ค่ะ ก็คุยบ้างค่ะก็คุยกันค่ะแต่ก็ไม่ได้คุยเรื่องทั้งหมดไม่ได้คุยอะไรแล้วค่ะถือว่าแต่ว่ามันนานแล้วอะค่ะตอนนี้เราก็
อืม
ให้มัน จบไปเรื่องนี้
อืม อืม
เพื่อนทั้งสอง
ทุกคนก็ต่างคนก็พยายามที่จะเดินหน้ากับชีวิตของตัวเองทั้งหมดแล้วเพื่อนเราสองคนก็พยายามจะ ปรับความเข้าใจกันอย่างที่บอกก็ต้องใช้เวลา
อืม
แอนคะหลัง
เขาได้ให้กำลังใจเราไหมฮะทั้งสองคนทั้งพี่วุ้นทั้งพี่เจนเลย เราเป็นข่าว
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยพอปากของปากของคอก็นิดหน่อยค่ะไม่ได้ให้กำลังใจอะไรมากมายก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรค่ะไม่ได้มีอะไร
แอน แอน แอนจ้าหลังจากนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะแบบออกมาเป็น หน้าด่านให้อีกไหม
ถ้าแอนคิดว่ามันถูกต้องนะคะถ้าแอนรู้สึกว่ามันถูกต้องเป็นสิ่งที่
เออ
เรา คิดว่ามันถูกต้องก็จะมายืนยันเพื่อสิทธิ์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แอนเจนกับวุ้นได้มีโอกาสคุยกันบ้างหรือยัง
ยังค่ะยัง
อืมมีโอกาสที่แบบเพื่อนๆจะรวมแก๊งให้เขาบ้างไหม
ก็พยายามรวมตัวอยู่เรื่อยๆค่ะก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีงานของจินสุดาก็พยายามชวนกันไปก็เดี๋ยวใครว่างตอนนี้ก็ไปหลายคนค่ะก็ยังไม่รู้ว่าจะครบไหม
เออส่วนตัวเราหวังว่าอยากจะให้เพื่อนมาคบกันในวันนั้นไหม
แน่นอนค่ะแน่นอนค่ะเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องอยากให้เขากลับมา
อืม
รวมตัวกันอยู่ด้วยกัน
อืม
เราเคยเป็นแบบมีความสุขเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขมันผิดใจกันนิดหน่อยเดี๋ยว อย่างที่บอกวันเวลามันก็จะช่วยค่ะ
อย่างนี้สถานการณ์ในแก๊งตอนนี้คือโอเคหรือยัง
โอเคค่ะนิ่งค่ะ
ไม่ละอุ่เหมือนอาทิตย์ที่แล้ว
ไม่
นี่
ตอนนี้ค่อนข้างสงบแล้วค่ะทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตตามเดิม
เออ
เออ
นะคะ
ในกลุ่มยังคุยกันสนุกสนานเหมือนเดิมไหมคะในไลน์ในอะไร
ค่ะเหมือนเดิม
ไม่ได้มีสมาชิกหายไป
ไม่ค่ะคุณป้ายังครบอยู่ยังไม่มีใครลีฟอะไรนะคะ <laughs> ยังครบอยู่ค่ะ
ยกก่อนนิดนึงกับทับใส่ไหมทับใส่ไหม
ถอยไปไกลๆค่ะไม่ต้องถอยมาก คุณทำร้ายกันมาก
เนี่ยถามแล้ว
ถ่ายยัง
ถ่าย
ถ่ายเดี๋ยวยัง
ถ่ายไม่มีใครถ่ายเดียว
อย่าแกนอย่าแกน
นั้นตกค่ะ1 2 3
กลัวมึงไง
ก็หนูได้คู่ไปแล้วได้เดี่ยวไปแล้ว